มาเลยนี่เธอแหลกชีวิตเลยว่าหน้าฮอต หน้าหน้าหน้าร้อนนะคนมา
สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้ะ
นอนเต็มเลยชายหาด
สาวสีชมพูพามาเที่ยวชายหาดอยู่นอร์เวย์จ้า อันนี้เป็นชายหาดตอนนี้น้ำลงแล้วจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะชายหาดในนอร์เวย์ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมันบ่แม่นหาดกว้างหาดใหญ่ดอกจ้ะ ทรายขาวงาม ตอนนี้เวลา จะหนึ่งทุ่มใกล้สิหนึ่งทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง พากันกินข้าวเสร็จกับหมู่มาหาหมู่มาเยี่ยมหมู่กินข้าวเสร็จก็เลยย่างลงมาชายหาดกันจ้ะบ้านหมู่อยู่แถวชายหาดนี่บ้าน บ้านสาวสกลระเบอน่ะจ้ะ นี่ละจ้ะชายหาดในนอร์เวย์ ลมหนาวจ้ะลมหนาว ชายหาดแต่ก็เล่นน้ำไม่ได้หรอกจ้ะพี่น้องจ๋าหนาวหนาวจ้ะ อุณหภูมิเลขหลักเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ใช่เลขสองหลัก อุณหภูมิเลขหลักเดียว เที่ยวชายหาดนอร์เวย์ สวยงามมากจ้าดู